อยเฉพาะกิจ 5 น้อยมัด 5 น้อยมัดรวมนำอยู่ในนั้น
อ๋อเอาส่งมาแล้วเนาะ
ส่งมาแล้วครับน้อยเฉพาะกิจนี่บอกเลยน้อยเฉพาะกิจนี่บ่ต้องยาก
จ้า
เล่นได้เลย
อืม
ผมว่าผมส่งให้กันในรายกลุ่มมา4 กับ 5นะ
ค่ะ
มัน จับ4หายยังดี มันออกมาออก5 กับ49อ่ะ
เออแต่ว่าคัน
แต่สายวิ่งสายบุกก็ไม่พลาดอ่ะ
ใช่ใช่คันวิ่งรูดก็โอเคเลย
ผมพยายามไม่น้อยเฉพาะกิจไอ้น้อยอย่างน้อยพิเศษกับปกติ
ค่ะ
ให้มันไปตัวเดียวอ่ะสัก3 ชุด 2 ชุดให้มันเข้าทุกงวด
อื
เข้าทุกวัน
ม
ผมภาวนาแค่ว่าถ้าจับสูตรได้นะ แค่น้อยเฉพาะกิจ น้อยเฉพาะกิจกับน้อยพิเศษนี่2น้อยนี่ผม ให้เล่น FC เล่นได้เลยไปนั้นนะ
อืม
นอกนั้นปกติ VIP ไม่ต้องตามก็ได้คิดว่าสั่นนะ
แม่นแม่นลุงหมาน
แต่ระยะเนี่ยเฉพาะกิจนี่เอาได้เลยเลย
โอ้น้อยเฉพาะกิจมีเลขสามตัวพร้อมตัวนี้
ครับผมส่งให้3ตัวโบผมระยะเนี้ย้
ใช่โอ
อยู่ในตารางเขามาตลอดมาวิน
589 5 จ้ะ589 580 590 890เนาะลุงหมานเนาะ
ครับ
เลขสองตัวมี58 59 50 89 80 90โอ้ฟันเก้าใช่ไหมคะ
ครับวันเก้า ก็กับหามาแน่นอนหัวนี้
อื
มือนี่แหละ
ม
เก้ากับหาแน่นอน
จ้ะ ฟันเก้ามี95กับ90แล้วก็50เนาะ
ครับ คนว่าน้อยเฉพาะกิจดอกคนว่าซี่เล่นได้อะน้อยเฉพาะกิจนาเล่นที่สุด
อืม
มันผมเห็นมานะมันเข้าทุกงวดแหละเลขวิ่งบ่เคยหลุดบ่เคยหลุด
ค่ะ บ่เคยหลุดติ
บางคนก็ บ่เคยหลุดในน้อยเฉพาะกิจ
แม่นแม่นแม่น
สายวิ่งสายหลุดไม่เคยหลุดถ้าตัวเจาะบางตัวเจาะเขาได้ทันทีเลย
ค่ะ
ตัวเจาะมันกะลงมาก็ให้บ่หลายกันส่วนนะแต่ว่าแนวทางที่ว่าให้มือนี้6ตัวนะ6ชุด
ค่ะ
กะเขาผมวิ่งให้ซื่อๆนั่นน่ะ วิ่งให้ซื่อๆผมก็คัดออกซื่อๆตัวเน้นผมคัดออกนั่นแหละ
ค่ะ อืม แต่ว่าน้อยร่วมกับต่างหากเนาะลุงหมานเนาะ
กับน้อยร่วมต่างหาก
จ้า
กะน้อยร่วมบางครั้งน้อยร่วมมันก็ไปตกเฉพาะกิจนั่นคือกัน
ค่ะ
แต่ผมก็ต้องดึงน้อยเฉพาะกิจอย่างเดียวออกมาให้ได้
น้อยน้อยรวมนี่ก็เลขมงคลต่างหากใช่ไหมลุงหมาน
ครับ เลขมงคลต่างหากเลขน้อยเฉพาะกิจกับเลขมงคลต่างหาก
อ๋อ จ้า น้อยรวมเลขมงคล5401เนาะ
ครับ
วิ่งรูด
แต่น้อยน้อยเฉพาะรอยร่วมของลุงหมานเองเจ๊นาง สูตรเนี่ยมันเข้าทุกวันแหละแต่ว่า ผมพยายามดึงตัวที่เน้นๆออกให้ได้
อืม
แต่น้อยอยู่นั่นนะมันมีอยู่สีน้อยก็จริงอยู่แต่มันต้องไปสัก2น้อย3น้อยมันก็ออกทุกวันวันละ3 4 4ตัว4ชุดอยู่นั่นนะ
ค่ะ
แต่ผมจะไปพยายามมาเน้นคัด ให้ได้วิ่งตัวเดียวแล้วก็เจาะออก คู่อยู่ในนั้นนะ
ค่ะ
กะน้อยเฉพาะพิเศษวันนี้ลุงมัน เจาะออกศูนย์นะ
น้อยพิเศษบ่
แม่นน้อยพิเศษจะออก0 40 50พิเศษ
อ
เริ่มแรกื
ม พิเศษเนาะ
แม่น40ถ้า0มาปั๊บมี1มา41 51ขนาดแหละ
ถ้าศูนย์มานี่จะ4050
ครับ40 50แต่ยังไงเด่นศูนย์อยู่
ถ้า
ในสูตรในสูตรพิเศษนะ
อ๋อ ถ้าหนึ่งมาก็จะเป็น4151เลย
แม่น
อืม โอ้ ถ้าเขาเจ้าได้เฉพาะกิจไปก็โอเคแล้วค่ะลุงหมาน
แม่นผมก็คิดว่าสั่นแหละ
ค่ะ พิเศษนี่ฟันศูนย์ตัวเดียวเนาะ
เลข นั่งรัฐบาลน่ะ รัฐบาลให้จีนั่งเอาไปลงเบิ่งเด้อ
รัฐบาลติ
เลขรัฐบาลเลขล็อกก็เอิ้นล็อก เงินล้าน
ค่ะ
ที่ว่ามือตรงไปให้จีนั่งอ่ะ
ลุงหมานส่งมาแล้วบ่
มี บ่ช่วงโอนบ่นะช่วงที่ออกว่า17 นะ
อ๋อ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 
ผมให้จีนางเอาไปลงในช่องหรือเรื่องหนังกันไร
ค่ะ อ๋อ มันใส่ได้กับทุกงวดบ่ลุงหมาน
บ่แต่ละงวดต้องแต่ละงวดก็ต้องเขาให้มา
อ๋อ งวดนี้ยังบ่ทันได้มาแม่นบ่
วันนี้มันได้มาแล้วเด้
บ่
ได้มาแล้วได้งวดเนี่ย
จ้าลุงหมานจังส่งมาให้ตอนแลงก็ได้
ครับผมตอนแรก มันชุดแค่3ตัวงวดก่อนมันมี อย่าง147กับ036
ค่ะ
แต่งวดนี้อยู่ในกระดานในตารางผมจำไม่ได้แต่อยู่ในกระดานไว้เขียนไว้
ค่ะ
แต่มื้อแรงผมจะส่งให้เป็นเลขไอ้
เดี๋ยว เดี๋ยวลุงหมานจังส่งมาจ้ะ
เลขล็อกเงินล้านเนี่ยเลขล็อกเงินล้าน
ค่ะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวตอนแรกโทรหาค่ะลุงหมานค่ะ
ผมครับตัวแรกอะไรครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะ ตัวเลขแนวทางของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ เริ่มที่ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ลุงหมานลาวเป็นคนใจดี มีอัธยาศัยนะคะท่านผู้ชมคะ ลาวมีความจริงใจ นอยเฉพาะกิจลาวบอกว่าเน้นๆ มื้อวานนี้ก็เข้าเทิง 4 เทิง 5 มื้อนี้เพิ่นบอกว่า นอยเฉพาะกิจฟันที่ 9 แต่เพิ่นว่ารอง 5 อยู่ เดี๋ยวแอดเขียนเพิ่ม ฟัน 9 รองที่ 5 เอารองไว้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางเฉพาะกิจของลุงหมาน ฮานอยเฉพาะกิจลุงหมานวันนี้นะคะ 28 เมษายน 2566 ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนได้พิจารณา ได้นำไปจัดให้เหมาะสมนะคะ อันนี้คือเฉพาะกิจ อันนี้เป็นนอยมัดรวมค่ะท่านผู้ชมค่ะ นอยรวมพิเศษปกติ VIP แต่ลุงหมานบอกว่าเจาะพิเศษคือ เจาะให้เป็นกรณีพิเศษคือนอยพิเศษ เพิ่นว่าเจาะ 0 ถ้ามาก็คือ 5040 ถ้าไม่มา 0 ก็จะเป็น 5141 ตัวข้างบน สามารถนำไปเล่นได้ทั้งสี่นอยนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางฮานอยของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นฮานอยพิเศษปกติ VIP ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นฮานอยของลุงหมานที่ตัวเลขน้อยมาก แล้วก็มีผลงานดีมาตลอดเนาะค่ะเนาะ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ เดี๋ยวแอดให้เบิ่งย้อนหลัง ท่านผู้ชมจะได้เป็นข้อมูลเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของลุงหมานเมื่อวานนี้นะคะ ลุงหมานให้วิ่งรูดเฉพาะกิจนะ 4 กับ 5 เลขที่ออกคือ 955 กับ 49 ตัวเจาะลุงหมานบ่เข้า แต่ว่ามาเข้ารอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษเข้า 45 48 ก็ยังติด 4 มาคือเก่า เพราะฉะนั้นถ้าลาวบอกว่าให้วิ่งรูดตัวใดนั้นวิ่งไว้เลย เลขวิ่งเลขรูดลุงหมานบ่เคยพลาดเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของลุงหมานมื้อนี้ ลุงหมานจะแยกเป็นเฉพาะกิจแล้วก็พิเศษปกติ VIP คนละชุดนะคะ อันนี้พิเศษปกติ VIP ชุดนี้ อันนี้เฉพาะกิจเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคหมานร่ำรวย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่าลืมกดแชร์ไปเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ ขอบพระคุณในการติดตาม ในการกดแชร์ไป พี่น้องเฮามาฮู้จักนำ ทุกท่านทุกคนได้มีโชคนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ